ที่สบายดีเมื่อนี้ยามเศร้ายามเศร้าพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศไอ้อชายเบ็ดไวเมืม่อวานนี่เนาะสีเปี๊ยปลากินข้าวเฮือแลกสิเปี๊ยยามใช้กุ้งพร้อเนาะเพื่อทำโดยน้ำดื่มโลมาคำ้ำน้ำดื่มภูเพียงุ้งแทมลวงผาบางวิวพี่น้องลังคาเล็กคอยลุงบริษัทลูกทับกอ,อส่างชิมังกากระพิงโอ้ยหลายแนวพี่น้องมาเมื่อนี้ ได้นายทาหยใหม่พี่น้องแลงจากไช้หน้าแล้วนี่บ่าไม่เล่ายังมาขับเพื่อหายพึกงักกระเป็นะเบิดกันแนสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเพื่อต้การเืมกเนี่เด้อรัเพื่อต้มลได้อยเ็งนะมัล่มเลอันนี้ปปาดาคัสเจอชัยเจอขวา ก็เพียกไปเมื่อวานนีหลังจากยามใช้กุ้งแล้วพี่น้องมาต่อยามเบ็ดดีก่อนเบ็ดอะีรยามนี้อาจจิบมถือป้าใหญ่ได้พี่น้องถือป้าหน่อยเพราะเด้ปยวพี่กินนี่แล้วมันนี่ถือตดำหงมากพี่น้องตดำหงมากพี่กินข้าเหือด้กับปลาไม้ลาปี่กเด้อดหามเด้อโอเคถ้ากิได้หรือบอกขั้นบ่ได้นี่กินแต่ดำหงมอย่งนี่เนาะเอามาด้ยน้ำใจพี่น้องมาด้วยน้ำใจนเอาเริ่มเลยไปเนี่ สัญญาว่าสิลงให้ฟ uh, <gun play diving> <sh> um <sh> ังคือเก่าฮรือน้ฮ่าฮ่าฮ่นฮ่าฮัานน้ำ่ัน่าฮ่ถื่ตัวาน่อย่าว่าฮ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 ่าก่าฮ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 ่าา่า่าฮ่า่่ฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่เฮ่าฮ่าฮ่่า่าฮ่่าย่ั่า่า่าฮาฮ่าฮฮ่าฮ่าฮ่าฮลาฮ่าฮ่าฮ่าอ่อฮ่าฮ่่่า่่่ ยัดติ๊กชีรีผู้คุย่อมเป็นยังมีหน้องมาบาดยพี่น้องเลยมาอย่างน้อยว่ะมีเขามีน้ำพร้อมพี่น้องมีน้ำดื่มรูมาคำพร้อมไปกินข้าวเฮียาำเส่าปั่นเส่าพี่น้องอาหารเส่าวันนี้ต้องเมนรุ่นนี้แล้พี่น้องเลยคันคัมอะไรจักจิวันได้กัน ตอบสน,อ,น,อ,น,สนองเอาเถ้นมวันนี้พี่น้องเบิ้งกันแล้วกันาเอ้ยมาหลักกินขี่กระเดือนข่อยแับนี้เนาะโอ้ยปลาเดี๋ยวพี่ด้องมัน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 ปลาเดี๋ยนคือลายเก็ดหรออยู่พื้นหน้ามันได้จะมีเงินจ่ายค่าซักลายเนาะมันลายง่ามมันพี่น้องโซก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 สีง่ายๆเนี่ยพี่น้องเลย อันนี้เขาเอิอนมาปลาปลาชีฮิอ่ยอันโต๊ะปูไม่ได้พี่น้องเลยเอือนอยู่เขาไปอยู่แต่ในเขาครอบไม่ได่ปีนองเลยถ้าหมดใช้มาช่วยอันวเดียบค่อยไปอีกแล้วโอ้ <laughs> อ้นน <laughs> อันนี้โมเมนต์วานปลาหน่อยเด้อพี่น้องบอเบิ้งใหญ่มันเท่านี้เด้ออันนี้นะโมเมนต์หวานน,ะน้ำตีเช็ดแ,แ,แต่หามโต๊ะปูมันเด้อพี่น้อง <c oughs> ยานสีชันมันจะงามสุดนีกถือมาเลยถ่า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 ย,าย,ายเอาสีชันเคุณไหนง,งาม,งามๆเลยนึกเหลืองเห็นมัเหลืองงามปลาเบิ้งใหญ่านั้นเด้อพี่น้องเแต่ตีแซ่บหวานพี่น้อง

นี่หน้างบ้าน่้อนใหม่เกียว <c oughs> ที่งด้อพี่น้องอันนี้ตัวใมนี้สมเียกนะพี่น้องเบอ้ปาีไพี่น้องเดวพี่น้องเดี่ยวปลาปีไก่ปลาปีไก่กินเล้แ่สวยเินงเาสวยเินงเพี่น้องเห็นอยู่อันนี้ใช้เป็ดน,น้อยด้อพี่น้องกินปลาน่อยมันจัแ่นี่าปลาปีไก่ปลาปีไก่นะ มันนอยวันันจะได้กินรโตรมันจังแซ่บโอ้โห้ยไม่เซ็ตัดล้วผมมันน,น,น่อยมันน่อยงใจขาดหมดเหี

พ่น้องฮก็ได้เปลี่ยนเยเดียมาเลยรเ้าพินเาบ่ไดละเปียกนี่จะไปเบิ้งอีกสอเปียกพี่น้องจะได้ยูบ่ได้ไปยอดไปยอดเพ่ดยอดเลยสุดี อาจารย์พี่น้องบุเห็นฉากนี้นี่นี่ฉันจิกอีกฉันจิกอีกวันนี้เด็กปีกปัญญนแล้วตดำหูเขาถ่านสั้นแล้วต้องสั้นอีกพี่น้องสั้นแล้วก็ต้องสั้นอีกโอ้ยดูแบบบานเฮาหากินแบบบ้านเฮาพี่น้องนี่หายคนนี้ฮะเบื้องบนี่พี่น้องเบิ้งเอาเบิ้งเอาสุดยอดนี่อลังการเลย สั้นแล้วต้องสั้นอีกพี่น้องสั้นแล้วต้องสั้นอีกสั้นอีกบ่นลุกๆโอ้ยังบ่ทันเออเถอะฮักกระเพียงเดียวได้หนิพี่น้องมันนี่รับรองว่าเด้ปผีงเนาะเครื่องปลาอันไข่กุ้งเครื่องปลาอันนี้ต้องได็กผีอย่าไม่ว่ายันผ่านคือเบิร์ตก่อนสั้นอีกบองสั้นอีกแล้วโอปลาแก่กับปลาเครื่องพี่น้อง 2ตัวนี้ทรงรุ่นแล้ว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 ปากแข่พี่น้องปากแข่อีอีนี่ปากแข่กับบัดโอ๊ยติ๊กแล้วนี่สิเก็บตําบักทั่วบ่สิตําบ่สิอึบๆปากแข่นี่บ่ปากแข่กับปากแข่พี่น้องตัดอีกกันอีกอัน so, <yulis> <Like tuh> สนีก่อนสนีก่อนเดี๋ยวยังได้สานีเนาะเสียงต่อไปจะมาสิบปนไหนไหนติดตามเรื่องเฮ้ยที่สองเฮ้ยที่สองเออรถไฟสี่เหอียนเจอบบบนี่

แมดังเจ้ามันเป Star ็นปะเ็หินพุทธหืแต่ข้างันที่ันไปมีน้องเจ้าเขาบาทเนี่ยโชคันหรือบอกได้ยบะกุ้งหัอ ก็แคาเดาหน้ามถ่วมเลยน้าขึ้นแห้งอย่างนี้เนาะสั้นเบาพี่น้องสั้นเบาไอ้สั้นติกมึงนะแม่วุ้ยใส่เบ็ดน่อยขั้นนั่นขั้นใช้เบ็ดหมากง่ายไรผมบ่ถือได้หำาขั้นใช้เบ็ดหมากน่อยผัดมากมถืกอโตใหญ่มันเป็นกขนมันเลย อ้าจโอ้พี่นองจุ่ดเอาอีกแล้วมัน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 ตแรกก็มาเบบนี่พี่น้องเลยอมันปัาอะไรมันหนีบเอาไวปาเอ้าสุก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  ได้หรืปีกินข้าวเฮือนเลยเดลยตามของมีเขีนบรรยากาศกินเข่าพอไปต่อไม่มีไม่ล้องอ่ะเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอาตัวแรกตัวแรกเนี่ยมาแล้วพี่น้องของ มาอีกแล้วพ <c oughs> <laughs> ี่น้องปากีเฮียไลายเว้ยปิ่งแซ่บห็นไหมปาีเหียบปลานน่เสบแต่น้อยน้อยแต่เศษ

ถึงปลายอ้อนถึงปลาดำถึงปลากีเทียถึงปลาแก่มือน,นปี้สรุปผู้พายเลยพี่น้องครบสุดเลยพี่น้องเลยดำแต่ทางนอกแต่ทางในมันขาวได้พี่น้องเลย,อ,อ,เลยอ้าวพี่น้องก็เบิ่งปลาดำอ้าวอะให้เป็นเบิ่ง,งน้ำเนยพี่น้องเลยนี่แต่ดำลวด้วนกับดำไล่เหมือนนี่นี <laughs> ดำล้วนนี่ดำลาย เจะใบกับพวกแหละตอนคำพวกลรวจะมาย้มอ <ım> ีกก็ได้กินอีกนอะกริาวนี้โอ้องคุงยังมานัางกันไปพี่น้อธรชานธรรมชาตว์จื้อมาเดียว มานส่งส่นส่ง่ง้หลายจะให้ปลาจีเฮียนมันไปเรื่อยเ่อยตัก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 ปลายางมตึ้ปลาย่างให้ท้าใหเ้ ALLY ้ <c oughs> อยู่กับที่ระบบมันเออยู่ปลายางเด้อพี่น้องนี่อยูยย่พยายางนี่เกินข้อกัดสอดอยู่บน,นกินน้าอันไหนถ้มาเสียก็เป็นพยายาอ่ะรู้จัาไก่พี่น้องปลายางปลายาง

ปลที่ินอยากันรต่หาปนสยาชพี่น้องเจ้านี่ไม่เล่ากำลังเพิ่มกำลังเพิ่มบีบาแล้พี่น้อง มุ่งสู่การเอือบในกันจิเขาสู่การ,กการเอ็ดกินพี่น้องเลยพอ,อแล้ว <c oughs> ไปเบี่ยงไปเบมาเลย่ะมุ่งสู่การปิ้งพี่น้อง อันเ้าของยาวต <perché. S 2> ีกับตีพี่อพวกนีล่วที่แห่งกันหิงเขาเนี่ นน้เ็ไฟแห้งพี่น้องไฟแห้งเออหนังเลิกไว้แล้วพี่น้องเลยข้าวฟิกมันดำสลือเดนะมวยเนื้อดำดอกแต่ว่าไฟแห้งเกินพี่น้องตกเกือร้ายจะใช่เกลือร้ายโบทันแล้ว สั้นบพี่น้องกือสันส no? ั part, ้นพี that, that ่น yeah> ้องสั right. ้นยสั้นเลั้นเลสั้นยล่า่ปาแขกปลบปลาแขเครืงพี่น้องเดงยอบังเอหนปลาใหม่เด้๋ยมันจะมเต็มรุนเด้อพี่ป้งปแบบนี้ปลาแขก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 โอ้ยตัวแสบเลยฮะโงโงพี่น้อง อยงนันเ่บังจับจ้าปุ้ดห่ะอย่าอย่าต๊ะหูมันเด้อโอ้ยเป็นบโอ้ยแหละจะมาเป็นมาจะนจุ้มไปเลยเอออ้ขางเนีด้วยคเด้อไม่หายเลือดออกในมือเด้อเปียรเอยปลกดปากดไปนองเลยหมกมันปีนเลยนี่แน็ขี้ปลาน่ะโอ้ยใช่จะมือไร ขักๆเลยมาสั้นแล้วสั้นแล้วกับสั้นไหนดีพี่น้องเอ้ยสั้นปักกูต่อไปต้องสั้นอีกพี่น้องเอ้ตบอสั้นแต่ตัวเดียวนี่หรอต้องสั้นอีกมันเบิร์ตอีกแน่สั้นต่อไปอีกบ่ได้เบียกชุดแล้วบ่บ่กินซุกกินเล่นเลยโอ้ยไม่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 เล็กปิ้งมันบ่ใส่ใส่เล็กขีบก็มี มักใช่ตีหนาไรตีเล็กใส่เนี่ยตีโอ้ยคมันระกุว้คือใส่ผุ่มนะวะมั่งมาน กดอีกีิบ่บอกมันมาจักหักขึ้นแต่เมื่อคืนนี่โอ้ยจุ๊มเขาเตาเลยเพ่อาเหลือธรรมชตยน้องอมือได้หันมาแหลนลงแหละอ๋อฮะแหลนลง เอาเพื่อนใช่ไเดก๋ยวใส่ไลยยน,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 น์อ่ี้ปะกเนาะสองตอัวแล้วพี่น้องประกวดสองตอัวแล้วเอาเนี้นนอ I'm yeah. เบ็ดแล้วบัดนี้พี่น,อน้องเบ็ดแล้ววันนี้ปิ้งได้ปิ้งเลยตอนนี้มามุ่งสู่การปิ้งนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าวเพียรุดแล้วง่ายน้่งตัว,วใหญ่กระปุกใหญ่ไูแล้พี่น้องเลยได้แล,แล้วออกตั้มมะม่งใส่จานพี่น้องเอ้ยิปลากระลึกซุกเลยมาเดื่องพี่น้องเด้อขี้เข่ายำสับเอา้าบักไม้เหลา มึงเป็นผู้คุมคลิปเขาไปมึงผู้ใครแน่มาพี่น้องเอาติดใหญ่พี่น้องชุกันกินวิ่ปลาแขกพี่น้องปลาแขกสีเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลืองพี่น้องอาจจะทีจะทานกินก็ได้เออจะทีจะทานเออฮะตะพังหยดเลยฮะก็้องถือมาเลยสะพุงสะพังหยดของไหวมาไหวสืบสารส่งกระยาบเขากินหมูงำรานเด้อโชคให้มันคือเก่าเด้อเอาโศกโชคโศกมาพี่น้อง

ยังมเดิเปน้องเอยหากืแบธรรมชาติปน้องเอยมันจะเสียบอยู่กับธรรมชาติอืมอืมกินขาว่าี้ไมแอีกเตวอง

ปลาย้อนต้องกินเล็กหน่อยต้องกินบ่นได้เด้อต้องให้ไอกินเด็กต้องไปกินหัวใหญ่อืม,ออออมต้องเป็นคนน้อยต้องกินปลาหาปลาในน้อยแบบนี้นี่เด้อพอพออินจับอัญมณ์ได้อัญมณ์ร้าก็จะกินตัวใหญ่น <laughs> เบืงสีลำตอนกี่ขาบพี่น้องฟังกันหน่องเดี๋ยวมันอยาศกี่ขวบเปนน้ำลำเป็นน้ำนาะเอาแบบนั้นแบบพี่น้องจังว่าข้างไอ้ข้างมีข้างหน่อยข้างใหญ่มีข้างสวยใบไผ่ข้างสวยใบโพข้างผู้ใดโนโนเขาเอินว่าข้างสวดข้างมักโอ้มักอวดเหม็นข้างเดออกมา ข้างสิพัฒนาแม่นข้างมันท่าแปลงหอมหอดคอนสีแจ้งย้อนแปลงติดในข้าง <c oughs> มักอีหลีเดอ้อนนั่งคือข้างกลมมักนิวข้างแบบนี้มันริ้วหาเงินหาคำขั้นแม่นข้างมอลำมันเป็นข้างสันๆ <c oughs> อากิโตอพี่น้องปลากี่เหียผมแมนปลาอุจจาระเฮ้ยเราเล่นพีชเหร <c oughs> <c oughs> เอท่อาน,นบอกว่าพิชกับผมเป็นหมกเด็กพี่น้อง มีขาไปน้ำผิดป้าไปพ่อปลาก็ยิงใหญ่ปลาก็ยิงใหญ่นีตรงใช้เป็นอาหารบอกมือกล่องสักครั้งมือกล่องเนอะมือกล่องตั้งเสาไว้แล้วแต่แก้รังทันย่างพันย่างันย่างไทยอยู่พี่น้องอาหารแบบบ้านเฮาพี่น้องแซ่บเลยพี่น,ออนอ้องเด้อ มีไขมันแต่บรรยากาศดีๆ,ๆนี่อบบรยากาศโปร่งอย่างลบเคนเนกินยำได้กัสืนกินมหตัวใหญ่ก็กินได้เด็วอว่า่าือได้แม <c oughs> นิปยอ้อนไปน่องวยวยวยปลาย่างี <c oughs> ่น้องปลาย่าง นี่ปลายางบะไ่เผื่อไน่าใช้ปลาล้กปลาลิดกนึงมยตี้้ง, <laughs> งออ่าาขากแกอกย่เ่าพกกินขา้มอเเหรนะอกินข้าวแล้วก,กินน้ำยังนี่ ไปแล้วน้ำดื่มลงมาคำไปน้องน้ำสุขภาพดีหายทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อน้ำเดือมบุเบียงเด้อพี่น้องเด้อหลังคาเล็กพ่อยลุงศูนย์รถฟอร์ดรักเจ็ดไปน้องน่กอันมงานกากระทิงมงานซีมังลาวกากระทิงน้องอีกพุ่อนฮัมสายทองพี่น้องแขีวบองเหล้าเด้อดี่น้องเด้อโอหุ่ยนะแ้วยตาเมคเกพี่น้องโอ้โาวดูว่ะ พูดจะได้มานมานำการก่อนเลยครับใจที่พี่น้องติดตามด้วยน้ำด้วยเด้อดูดีมีแห้งน้ำดื่มรับประทานน้ำสุขภาพดีให้ทานเด้อขอบใจหลายหลาย